อยากจำเร็วและจำได้นาน ลองสี่เทคนิคนี้ได้ผลจริง ข้อ หนึ่ง ทบทวนซ้ำใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะสมองจะลืมเกินครึ่งถ้าไม่ทวนเร็วๆหลังเรียน ทวนสั้นๆก็ช่วยได้ แต่อย่าข้ามวัน ข้อ สอง เชื่อมข้อมูลใหม่กับสิ่งที่รู้ อย่าท่องแยกโดดๆ สมองชอบการเชื่อมโยง เช่น คำว่า Apple ก็นึกถึง Apple จริงๆ หรือเชื่อมโยงกับเรื่องขำๆ ข้อ สาม พูดออกเสียง หรือสอนคนอื่น ยิ่งอธิบายได้ยิ่งจำได้ เพราะการสอนเท่ากับการประมวลข้อมูลลึกกว่าแค่ฟัง ข้อ สี่ นอนให้พอ การนอนหลับจะช่วยย้ายความจำระยะสั้นไปเก็บในระยะยาว นอนน้อยเท่ากับลืมง่ายจำไม่ติด ลองสี่ข้อนี้ แล้วคุณจะไม่ใช่แค่จำได้ แต่จำแม่น ถ้าชอบเคล็ดลับนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ